สวัสดีครับมาพบกับช่องปืนยิงปลาช่างเกตครับผม วันนี้มารีวิวงาน ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับผม เป็น งานยกยิงครับงานสไลด์ยกยิงสั้นนะครับผม ตัวนี้จะเป็น2ระบบนะครับผม2ระบบ แต่ลูกค้าสั่งเป็นระบบเดียวนะครับผมไม่เอากล้องนะครับผม เป็นงานไม้คูณครับผม แก่นคูณครับ เป็น10แรงดึงครับผมเป็นงานสไลด์10แรงดึง ติด red dot ได้ติดเลเซอร์เขียวแดงได้ครับผม เป็นงานไกด์ทางครับผม เป็นระบบไกด์ทาง ตัวนี้จะเป็นสไลด์นิ้วหนึ่งครับผม นิ้วคูณนิ้วครับรางนิ้วคูณนิ้ว เป็น10แรงดึง ง่ามตัวนี้เป็น10แรงดึงครับสามารถใส่10แรงดึงได้4แรงดึง6แรงดึง2แรงดึง นะครับได้หมดครับผม ก็จะมีชุดยาง1เส้นนะครับผมแล้วก็ชุดยิงปลา1เส้น ถ้าสำหรับลูกค้าซื้อในราคาถูก 2,500 นะครับผม รวมส่งปลายทางก็เป็น 2,670 ครับผม 2,670 ระบบเดียวครับ ก็จะได้ ชุดปืนหนังสติ๊ก พร้อมยิงกับ ยางหนังสติ๊ก1เส้น10แรงดึงนะครับผม กล้อง red dot หรือว่าเลเซอร์จะไม่ได้นะครับในราคา 2,500 แล้วก็ระบบยิงปลาลูกดอกกับสายยิงปลาก็จะไม่ได้รอกก็จะไม่ได้ครับผม ก็จะได้แต่ตัวปืน ไปแล้วก็สายยาง1ชุดครับผม 2,500 ถ้วนครับผม 2,500 ถ้วนเก็บปลายทางก็ 2,650 2,670 ครับขออภัย เก็บปลายทาง 2,670 นะครับถ้าเป็นระบบเดียวนะครับผม ถ้าเป็น2ระบบก็ อยู่ที่ราคาประมาณ 3,950 ครับผมรวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางได้ ถ้าโอนก่อนก็จะถูกกว่านี้ลดไป170 บาทหรือ250ครับ กรุงเทพปริมณฑลก็250เก็บเงินปลายทางต่างจังหวัดทุกจังหวัดก็170 บาทครับผม ราคาโทรสอบถามได้ครับถ้าไม่มั่นใจฟังคลิปไม่มั่นใจนะครับผม ก็จะมีท้ายยาวเป็นท้ายทรงประทับบ่า มีทรงสไนด์ทรงร้อยนิ้วทรงมือสอดทรงปืนแก๊ปตัวผู้ตัวเมีย ทรง M16 นะครับ ถ้าเป็นยาวก็ 4,350 ครับผม 4,350 <coughs> ราคารวมส่งนะครับผม ถ้าโอนก่อนก็ได้ส่วนลดไปอีกครับผม ถ้าเป็นแบบยาว ถ้าเกิดเป็นระบบเดียวแบบยาว สไลด์ยาว พันท้ายยาวนะครับ 2,900 2,900 ถ้วน โอนก่อนนะครับ ราคาโอนก่อน ถ้าเก็บเงินปลายทางก็จะมีบวกเพิ่ม 170 หรือ 250 ครับ นั่นแหละกรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดราคาก็จะแตกต่าง ระบบเดียวยาว 2,900 ถ้าระบบเดียวสั้น 2,500 ครับ ถ้าเป็น 2 ระบบ แบบยาว 4,350 แบบสั้น 2 ระบบ 3,950 ครับ ทักเฟซทักไลน์ add เฟซ add ไลน์ มาสอบถามได้ครับผม หรือโทรตรงมาก็ได้ครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปครับผม เดี๋ยววันนี้จะมา test ให้ดูกัน ก่อนส่งนะครับผม ผมจะ test ระบบเดียวนะครับผม 2 ระบบไม่ได้ test ให้ดูนะครับ test เป็นหนังสติ๊กระบบเดียว เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ติดรอกครับผม ถ้าติดรอกก็ test ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวไป test ยิงให้ดูนะครับ ก่อนส่งนะครับผม เดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้ ราคาเก็บเงินปลายทางนะครับผมก็บอกนี้ ไม่รวมกล้อง แค่ระบบเดียวนะครับผม เป็นหนังสติ๊กสไลด์ ยกยิงสั้น เก็บเงินปลายทางยอดรวมก็ 2,670 บาทครับผม ไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไปรีวิวครับ ถ้าเราติดกล้องก็จะ ยิงได้ง่ายขึ้นครับผม แต่ถ้าเราไม่ติดกล้องเราก็ใช้ความชำนาญหน่อย ยังไงปืนก็ตรงอยู่แล้วครับผม ผมปรับไปให้ตรงครับผม ตรงศูนย์แล้วครับ ปรับศูนย์ไปให้แล้วครับผม นะครับ เมื่อสักครู่ลืมบอกไปนะครับผม ถ้าลูกค้าซื้อในราคา 2 ระบบ ถ้าเป็นสั้น 3,950 จะมียางสเปร์ให้ 1 เส้นนะครับผม แล้วก็มีกล้องให้ลูกค้าเลือกเอาจะเป็น red dot หรือว่าเลเซอร์ก็ได้นะครับผม ก็จะครบชุดครับ แล้วก็จะได้รอกด้วยครับผม ได้รอกได้สองระบบ ชุด 2 ระบบ แล้วก็ได้เลเซอร์ หรือจะเป็น red dot นะครับ ให้ลูกค้าเลือกเอา แล้วก็จะมีลูกกระสุนแถมนะครับผม มีลูกดอกแถม 1 ลูก แล้วก็มีลูกกระสุน คะไปนะครับ แถมลูกกระสุนเหล็กนะครับผม ในราคา 3,950 นะครับผม รวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทาง ถ้าเป็นยาว 4,350 นะครับผมรวมส่งเก็บเงินปลายทางเหมือนกันครับผมถ้าเป็นแบบยาวแบบประทับบ่านะครับผม ก็ให้ลูกค้าเลือกเอาเป็นเลเซอร์หรือ red dot นะครับผมก็จะเป็น2ระบบนะครับผม อันนี้แจ้งราคา2ระบบนะครับผม แต่ถ้าราคาระบบเดียวก็เท่าเดิมครับที่พูดไว้นะครับต้นคลิปนะครับ ถ้าอยากได้ครบชุดนะครับครบเซต เป็นราคา2ระบบ ก็ตามนี้ครับผม ราคารวมส่งได้ครบทุกอย่างนะครับผม เทสให้ดูนะครับ ปืนหนังสติ๊กสไลด์ครับผมสั้นแบบยกยิงครับ เป้าตรงนู้นนะครับผม ที่เดิมครับ ครับความแรงประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ชัก85เซนนะครับผม85เซนติเมตร ยาวรวมๆ105เซนนะครับผม ถ้าติดกล้องก็ยิงง่ายครับผม เราเล็งตาม red dot ครับ ถ้าติดเลเซอร์ก็เล็งตามแสงเลเซอร์ครับผม แต่ถ้าเราไม่ติดเราก็เล็ง จากหนังรองนะครับผมหนังรองข้างหลังไปหาง่ามประมาณกลางๆง่ามด้านหน้าครับผม ก็จะตรงตลอดครับผมต้องใช้ความชำนาญครับยิงนัด2นัด3นัดก็จะเข้าใจวิถีกระสุนที่วิ่งไปนะครับผม ความแรงนะครับผมเทียบเท่ากับปืนลมนะครับผมแต่เราไม่เพียงแต่ว่าไม่ต้องไปสูบให้มันเหนื่อยนะครับ เราแค่เอาขาเหยียบสไลด์ไปด้านหน้าก็สามารถยิงได้เลยครับ ถ้าเราติด option ติดกล้องก็จะดูเท่ไปอีกนะครับผม ขาแยกนะครับผม เลเซอร์กล้อง red dot ขาแยก อันนี้มาเดี๋ยวมาเหยียบคันสไลด์ให้ดูนะครับ กล้องจะเห็นไหมเนี่ย สูงปานหัวเข่านะครับผม นี่ครับถ้าขึ้นเก้าอี้นะครับประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะครับผมประมาณหัวเข่าเราเหยียบสไลด์ลงไป ปุ๊บ ให้เขาปลั่นเป๊ะนะครับผมเขาจะมี safe lock อยู่ด้านหน้าครับผม ไม่ต้องกลัวคันสไลด์จะ ง่ามสไลด์จะวิ่งมาด้านหลังนะครับผมเพราะว่าผมทำ safe lock หยักไปให้แล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยว test ต่อนะครับผม นะครับความแรงนะครับความเสียงความแรงนะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นระบบเดียวนะครับผมขายเป็นระบบเดียว แต่ถ้าลูกค้าอยากได้2ระบบก็สั่งมาได้ครับผมเพราะว่า ง่ามตัวนี้รองรับ2ระบบอยู่แล้วครับไกรองรับ2ระบบ ผมก็อยากจะขาย2ระบบให้ลูกค้าแหละแต่ลูกค้าบางท่านเขาก็อยากใช้ระบบเดียวเพราะว่าไม่ได้ไปยิงปลาไม่ได้ไปยิงอะไรครับผมไปยิงแต่ ใช้แต่หนังสติ๊กอย่างเดียวนะครับผม ก็ประหยัด save เงินไปได้อีกนะครับ นะครับความแม่นนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้ง่ามจะเป็น ตัวไกนะครับผม สามารถรองรับลูกแก้วได้นะครับลูกแก้ว16มิล ลูกเหล็ก10มิล ลูกเหล็ก8มิลนะครับผม ระยะหวังผลนะครับผมอยู่ที่20เมตรครับ20เมตรถึง30เมตรครับ ประมาณนี้ ครับเดี๋ยวผมเทสให้ดูอีก ลองเป็นกาวร้อนนะครับผมกระปุกแรกนะครับ นะครับกาวร้อนนะครับกระเด็นเลยครับไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับ ไปติดอยู่กับ ผ้าที่บังไว้ด้านหลัง โอเคนะครับเดี๋ยวจะยิงนัดนึงนะครับเดี๋ยวจะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับผม โอเคนะครับ วันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ ราคาย่อมเยานะครับผม 2,500 นะครับผมระบบเดียว ไม่รวมกล้องนะครับผม ถ้าอยากได้ option เลเซอร์หรือว่ากล้อง red dot เพิ่มก็ สอบถามมาได้นะครับผมเป็นขายแยกนะครับผม หรือว่าอยากได้2ระบบนะครับก็แจ้งไว้ต้นคลิปแล้วครับราคานะครับผม นะครับ ยกยิงสไลด์ครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ผมลงไว้ให้ดูใหม่ โอเคครับสวัสดีครับ